อันโตนิโอก็ปากแซบซะด้วยแบบนี้ก็ต้องวาวุ่นกันหน่อยละ วันนี้จะโดนก่อนอีกปะเนี่ย พรีเมียร์ลีกนัดที่ 6 ของลิเวอร์พูลแล้วนะคะ นัดนี้ลิเวอร์พูลค่ะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดคืนนี้เตะกัน 2 ทุ่มเวลาดีงามมากๆเลยนะคะลิเวอร์พูลฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยนะคะ ตอนนี้อยู่อันดับ 3 ของตารางแข่งไป 5 นัด ในลีกนะก็ชนะได้ถึง 4 นัด แล้วก็เสมอกับเชลซีไป 1 นัดค่ะ ตอนนี้มีอยู่ 13 แต้มทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดตอนนี้อยู่อันดับ 6 ของตารางนะคะ มีอยู่ 10 แต้มแข่งไป 5 ชนะ 3 แล้วก็เสมอ 1 แพ้ 1 ก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานค่อนข้างดีเลยนะคะ เกมที่แพ้นั่นก็คือแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง มาดูในเรื่องของความพร้อมค่ะลิเวอร์พูลจะยังไม่สามารถใช้งานเตียโก้คันทาร่าค่ะ ที่ยังต้องพักฟื้นหลังจากที่ผ่าตัดสะโพกมานะคะ ในส่วนของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่มีอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงนะคะ ก็วันนี้ต้องรอเช็คฟิตนะ ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมได้หรือเปล่า ก็คือถ้าเทนยังไม่พร้อมก็คงจะต้องใช้เป็นโจโกเมสลงแบ็คขวาแทนในวันนี้นะคะ ส่วนความพร้อมด้านทีมของเดวิดมอยค่ะ ต้องรอลุ้นนะคะว่าความฟิตของกองกลางตัวใหม่อย่างเอสซอนอาวาเลสนะว่าจะกลับมามีส่วนร่วมในทีมวันนี้ไหม แต่ผู้เล่นคนอื่นๆนะคะ ไม่มีใครที่ต้องน่าเป็นห่วงทุกคนพร้อมค่ะ คาดการผู้เล่น 11 ตัวจริงนะคะ ก็จะต่างจากเกมยูโรป้าเนาะเพราะว่าในยูโรป้าก็ได้พักตัวหลักไว้เยอะพอสมควรเลยนะคะ วันนี้จะมาในระบบ 4-3-3 นะคะ เป็นอาริซงเบเกอร์เฝ้าเสา แบ็กซ้ายเป็นโรเบอร์สันแบ็กขวาเนี่ย ถ้าเทนอเล็กซานเดอร์อาโนไม่พร้อมนะคะ ก็คงจะเป็นโกเมสเนาะส่วนคู่เซนเตอร์เป็นเวอร์กิลฟานไดนะคะกัปตันทีมของเราหลังจากที่ได้รับโทษแบนมาโดนแบนไป 2 นัดนะคะ ก็จะกลับมาลงสนามคู่กับโกนาเต้ได้แล้วนะคะสามด้านกลางวันนี้ก็ต้องลุ้นกันนะคะ ว่าใครจะมาประสานงานกับโซบอสไลแล้วก็แม็กอัลลิเตอร์วันนี้คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นลูกรักอย่างเคอร์ติสโจนนะคะสามแดนหน้า โอ้โห ก็ยากคาดเดายากเหมือนกันนะคะ แต่ก็คงคิดว่าซาร่าก็ต้องยืนพื้นแหละซาร่านูนเยสอีกคนหนึ่งก็อาจจะเป็นดีอาร์ตนะคะ ส่วนทางด้านของเวสต์แฮมน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะคะ โกเป็นอาเลวากองหลังก็จะเป็นคูฟาวซูมาอาเกิดเอเมอร์ซอน คู่กลางเป็นซูเชกกับเจมส์วอร์ดเพานะคะสำหรับ 3 แนวรุกก็จะเป็นโบเว่นกูดุสแล้วก็ปาเกต้า อันโตนิโอเป็นหน้าเป้าค่ะ อันโตนิโอก็ปากแซบซะด้วย แบบนี้ก็ต้องวาวุ่นกันหน่อยละ ก็คือเชื่อมั่นว่าทีมดีกว่าลิเวอร์พูลแล้วก็จะจบอันดับดีกว่าลิเวอร์พูลในปีนี้นั่นแหละ ก็เดี๋ยวรอเจอกันนะคะ อันโตนิโอ สถานการณ์ในเกมวันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกนะคะว่าลิเวอร์พูลของเราจอม comeback เนี่ยจะเสียประตูก่อนอีกหรือเปล่าทางที่ดีก็อย่าเสียเลยดีกว่านะคะ ให้พ่อหมีได้เก็บ clean sheet กันบ้าง แต่มันก็มีโอกาสนะคะที่ลิเวอร์พูลจะเสียประตูได้ เพราะว่า แนวรุกของเวสต์แฮมเนี่ยก็โอ้โหดูจัดจ้านนะคะ ปากจัดนะไม่ใช่นะคะ ฟอร์มก็ดูดี รวมไปถึงวอร์ดเพาด้วยหูลูกตั้งเตะนี่คือน่ากลัวมากเลยนะคะ แล้วคือแนวรับลิเวอร์พูลตอนนี้ยังดูไว้ใจแบบ100%ไม่ได้ด้วยนะคะ คาดการณ์ว่าวันนี้ก็น่าจะมีการเสียประตูแหละเนาะแล้วก็ถ้าดูตามสถิติแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลข่มเวสต์แฮมเอามากๆเลยนะคะ ก็คือเจอกัน 6 นัดหลังเนี่ยลิเวอร์พูลชนะไปได้ถึง 5 นะคะ ส่วนเวสต์แฮมก็ชนะ 1 3 ครั้งล่าสุดที่เจอกันก็เป็นลิเวอร์พูลที่ชนะรวดเลยนะคะ แต่เป็นชัยชนะที่แบบจะดูเฉือนๆนะคะ 1-0 2-1 อะไรประมาณนี้คือแบบไม่ได้ขาด วันนี้ก็คาดสกอร์ไว้ที่ลิเวอร์พูลจะสามารถเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมได้แหละ แต่ว่าสกอร์ก็อย่างที่บอกนะคะ อาจจะไม่ได้ขาดขนาดนั้นนะคะ คิดว่าน่าจะออก 2-1 หรือถ้าจะเป็น 3-1 แบบสกอร์ยอดฮิตก็ไม่ติดนะ เนาะแล้วทุกคนคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกด้วยนะจ๊ะ